ต่อเดือนเราขายซอสอยู่ประมาณเกือบ10 ตันครับไม่ต้องทำกับข้าวไปเลยเพราะใครทำก็อร่อยผัดเทใส่ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเพราะในเนี้ยมีทุกอย่างครบเลยครับคุณแค่ซื้อซอสหมีปรุงแค่ถุงเดียวผมมอบแพ็กเกจชุดนี้ให้คุณไปเลยครับผม สวัสดีครับผมสัจจาวะสวัสดิ์นะครับผมเจ้าของแบรนด์หมีปรุงนะครับผม เมื่อก่อนนะครับผมก็เป็นแค่เจ้าของร้านอาหารทั่วๆไปครับก็เป็นร้านซี่โครงสเต็กครับขายอยู่ตามตลาดนัดก็ขายดีครับผมขายดีมากวันหนึ่งเราขายหลายหมื่นมากครับเดือนนึงก็หลายแสนก็ขายไปขายไปจนเกิดเหตุการณ์โควิดนี่ครับ เราก็ยื้อจนมาจนถึงวินาทีสุดท้ายครับตลาดสั่งปิดไม่ให้นั่งเลยครับผมนี่คือจุดเปลี่ยนจะเรียกว่าเจ๊งเลยก็ได้ครับผม เอาของในร้านเก้าอี้โต๊ะเลขายหมดเลยครับผม คราวนี้พออยู่บ้านเนี่ยครับสิ่งที่ต้องคิดเลยคือว่าแล้วจะทำอะไรต่อไปนั่งดูรูปเก่าๆครับเรามีรูปผัดกะเพราอยู่จานหนึ่งที่ผมเคยถ่ายไว้ก็เลยลองเอารูปนี้ครับรูปเดียวเนี่ยครับมาลองเปิดร้านในออนไลน์ดูครับก็รูปหนึ่งรูปตั้งราคาผัดกะเพรามีหมูมีไก่มีเนื้อครับ3อย่างเดือนแรกได้ประมาณ 4,000 กว่าก็มองว่ายังดีที่ขายได้ก็ถือว่าดีใจแล้วใช่ไหมครับเดือนที่2มาเกือบ 50,000 เราก็เลยมองว่าเฮ้ยเราน่าจะรอดช่วงนี้แหละรอดแล้วแต่เราจะมาผัดข้าวขายไปตลอดก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับผมเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมทำเนี่ยผมวางแผนว่ารสชาติเราอ่ะจะต้องเหมือนกันทุกจานผมเลยปรุงน้ำซอสตัวนี้ครับซอสผัดกะเพราคือหนึ่งเลยคอนเซ็ปต์เราคือต้องสูตรพริกแห้งผัดแห้งๆไม่หวานไม่มันไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่ใส่น้ำมันด้วยครับในการผัดจนมีวันหนึ่งครับจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือวันนั้นผมไม่ได้อยู่ร้านคุณแม่อยู่บ้านแล้วมีออเดอร์ครับแล้วก็ลูกค้าสั่งผมก็เลยบอกแม่ว่าให้ทำตามสูตรนี้ใส่หมูเท่านี้ใส่ซอสเราเท่านี้ครับคุณแม่ก็ทำได้พอเรากลับมาเราก็ถามแม่ทำได้ไหมแม่บอกว่าง่ายมากผมก็เลยลองให้แม่ทำแล้วเราผมชิมดูผมก็เฮ้ยมันเหมือนที่เราทำขายทุกวันนี้ผมก็เลยได้การต่อยอดเลยลองว่าหรือว่าเราลองเอาซอสตัวนี้ไปลองให้คนอื่นใช้ดูไหมครับผมก็เลยลองเอารูปซอสที่อยู่ที่บ้านเราไปถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook ว่าเรามีซอสผัดกะเพราขาย ตอนนั้นประมาณ 4-5 ทุ่มลูกค้าทักมาสั่งเยอะมากครับประมาณแบบ 50-60 คนเลยครับผมก็ได้เงินโอนก่อนด้วยซ้ำพอเขาสั่งเขาก็จะโอนตังค่าของมาเลยพอตื่นเช้ามาผมเอาเงินตรงนั้นจำนวน 5-6 พันบาทครับไปซื้ออุปกรณ์ในการกวนแล้วก็ส่งให้ลูกค้านี่คือจุดเริ่มต้น ผมเลยเลิกเลยคือปิดร้านขายข้าวเลยวัดใจเลยครับมามุ่งซอสตัวเดียวซึ่งตอนนั้นผมยังขายไม่ดีเลยซอสอ่ะก็เลยโพสต์ขายเหมือนเดิมใช้สูตรเดิมคือโพสต์ทุกวันโพสต์โพสต์โพสต์แล้วก็จนมีวันหนึ่งผมคิดว่าหรือว่าเราจะเอาไอเดียเราอะไปแชร์บอกเขาดีว่าจะเปิดร้านขายกะเพราในออนไลน์ทำยังไงผมก็เลยตั้งเซตมาว่าซื้อซอสเราผมจะสอนในการทำทุกอย่างเลยเหมือนที่ผมทำเลยครับจนมีลูกค้าท่านหนึ่งครับเขาเข้ามา เรียนรู้งานที่บ้านผมเลยก็คนแรกของผมเนี่ยครับหมีปรุงเนี่ยก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ตัดสินใจซื้อซอสเราไปแล้วทำตามผมเอารูปใบนั้นไปเลยเอาซอสเราไปทำแบบที่ผมทำเด็กก๊อปปี้ไปแล้วเขาไปขายผมปรากฏว่าขายดีกว่าผมอีกเท่าตัวครับยอดขายเดือนนึงเป็นแสนจนทุกวันนี้เราก็มีร้านค้าเนี่ยมากกว่า200ร้านค้านะครับที่ใช้ซอสเราอยู่ครับ ตอนคอนเซปต์ที่ผมทำมาตั้งแต่แรกเลยคือเราอยากให้ใครเจอเราอ่ะคนนั้นมีอาชีพนี่คือคอนเซปต์หลักของหมีปรุงตั้งแต่แรกเราเลยไม่เคยเก็บค่าแฟรนไชส์เพราะว่าเราต้องการให้คนมีอาชีพจริงๆแค่ซื้อซอสนะครับหลักร้อยเราให้ทุกอย่างเราแถมให้คุณหมดข้อดีคือ1ไม่ต้องทำกับข้าวไปเลยเพราะใครทำก็อร่อยครับเพราะเราแค่ผัดเทใส่ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเพราะในเนี้ยมีทุกอย่างครบเลยครับสิ่งที่ต้องเตรียมคือแค่วัตถุดิบเนื้อหมูตัวซอสใบกะเพราคุณก็สามารถมีอาชีพได้เลยครับผมนั่นก็คือสิ่งที่หมีปรุงต้องการครับใครเจอเราคนนั้นมีอาชีพครับผม จุดเด่นของเราเลยนะผมเราคือสูตรพริกแห้งโบราณพริกแห้งโบราณรสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงแล้วจริงๆครับผมแล้วก็เราเป็นซอสที่ได้มาตรฐานอย.และตอนนี้ครับสินค้าเราขอฮาลาลแล้วซึ่งน่าจะได้ประมาณอีกสักเดือน2เดือนนี้ครับผมแปลว่าสินค้าเราครับจะเป็นมาตรฐานที่สุดของตอนนี้ครับผมต่อเดือนเราขายซอสอยู่ประมาณเกือบ10 ตันครับ คุณป้าข้างออฟฟิศผมขอเล่านิดนึงครับคือเมื่อก่อนคุณป้าข้างออฟฟิศผมครับเขาขายร้านส้มตำใช่ไหมครับแล้วเขาก็ขายไม่ดีครับด้วยเขาอาจจะมองว่าทำเลเขาอาจจะไม่ดีหรือเปล่าแต่ผมมองอีกแบบนึงผมก็บอกกับป้าว่าทำเลมันดีแหละป้าแต่ว่าเราต้องทำการตลาดแบบนี้คือต้องออนไลน์ต้องสมัครแอปตัวนี้นะแต่ตอนนั้นป้าเขาก็ฟังผมอยู่แต่ว่าเขาขายพวกส้มตำใช่ไหมครับแล้วผมก็มาอยู่ที่นี่คราวนี้ผมก็เลยลองเปิดร้านกะเพราแบบที่เราเคยทำครับเมื่อปีที่แล้วมาลองดูก็เอารูปเดิมราคาเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดมาเปิดที่นี่เรารันขายได้และขายดีด้วยแต่ว่าด้วยที่ว่าเราแค่ทดสอบใช่ไหมครับเราก็เลยเรารู้แล้วว่ามันขายได้เราจะปิดเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเราปิดอะลูกค้าที่เคยกินก็เสียดายก็เลยลองคุยกับคุณป้าดูว่าคุณป้าเอาไหมผมยกกิจการตัวนี้ให้ป้าลองทำป้าแค่เปิดใจครับลองดูว่าลองเปิดใจเรื่องแอปใช้ให้เป็นถ้าไม่เป็นมีลูกไหมถ้ามีลูกลูกสอนการว่าป้าเขาก็เปิดใจแล้วลูกเขาก็เป็นด้วยครับเขาก็เลยลองดูโดยการจากปิดร้านอาหารอีสานไปเลยครับแล้วมันเป็นผัดกะเพราเราอย่างเดียวก็พอย้ายปั๊บป้าเขาด้วยที่เขาเป็นแม่ค้าจริงๆนะครับเขาทำกับข้าวอร่อยด้วยแล้วเขาก็ใส่ใจลงไปด้วยกลายว่าเขาขายดีกว่าที่ผมเปิดอีกทุกวันนี้เขามีหน้าร้านด้วยอีกกลายว่าทุกวันนี้เขาก็ผมว่าเปลี่ยนชีวิตเลยด้วยครับยอดขายจากที่วันหนึ่งเมื่อก่อนขายอาหารอีสานเนี่ยหลักร้อยพอมาผัดกะเพราอย่างเดียวก็ยอดขายคือหลักพันครึ่งหมื่นก็มีครับต่อวัน
ปกติผัดกะเพราเราต้องมาตำพริกตำพริกตำกระเทียมอะไรเงี้ยเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็มีซอสหลายๆอย่าง เพื่อเราจะปรุงให้มันได้รสชาติเราก็ต้องแบบปรุงนู่นปรุงนี่อะไรเยอะแยะแต่อันนี้เราคือใส่ทีเดียวแล้วจบเลยอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นพอขายมาเรื่อยก็ลูกค้าเริ่มติดขายออเดอร์ก็เยอะขึ้นแล้วก็มี LINE MAN มีโรบินฮูดเข้ามายอดขายแต่ละวันนี่ก็ไม่ต่ำกว่า200กล่องนะคะมันทำให้เราแบบว่าไม่ต้องยุ่งยากอะไรแค่ขวดนี้ขวดเดียวก็โอเค
ก็ใครที่สนใจหมีปรุงนะครับผมติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรนะครับ Facebook Line เว็บไซต์ครับผมเรามีทั้งหมดให้ลูกค้าได้ติดต่อนะผมตามที่ผมลงไว้ในคลิปนี้ก็ได้ครับผมจริงๆเมื่อก่อนผมมีเงื่อนไขนิดนึงว่าใครซื้อซอสหมีปรุงต้องซื้อจำนวนเท่านี้เราถึงจะแถมชุดเครื่องมือใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ในเพจชี้ช่องรวยเท่านั้นนะครับผมคุณแค่ซื้อซอสหมีปรุงแค่ถุงเดียวหรือขวดเดียวก็ได้ครับผมมอบแพ็กเกจชุดนี้ให้คุณไปเลยครับผมให้ไปลองเลยก็คือเงินหลักร้อย แลกหลักหมื่นเลยครับผมนี่คือโปรโมชั่นที่ดีมากครับผมอยากให้คนไทยมีอาชีพจริงๆครับ